สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ดนะครับ วันนี้เป็ดพาทุกคนมาพบกับการขุดพบอุโมงค์ใต้ดินแห่งใหม่ในอียิปต์นะครับ ซึ่งอาจจะนำไปสู่หลุมพระศพของคลีโอพัตรา ปริศนากว่า สองพัน ปี ซึ่งก่อนไปฟังกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้กับดาวลูกเป็ดด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยครับ การขุดค้นพบอุโมงค์ใต้ดินแห่งใหม่ที่อียิปต์นะครับ ซึ่งอาจจะนำไปสู่ปริศนากว่า สองพัน ปี โดยนักโบราณคดีได้ค้นพบอุโมงค์ใต้วิหารอียิปต์ที่อาจนำไปสู่หลุมพระศพของคลีโอพัตรา ขออนุญาตย้อนไปยังเรื่องราวชีวิตของคลีโอพัตราที่เจ็ด อดีตพระราชินีของอียิปต์ที่เต็มไปด้วยปริศนามากมายที่ยังไม่ถูกคลี่คลายลง เช่นเดียวกับสาเหตุของการเสียชีวิตของพระนางในช่วง สามสิบ ปีก่อนคริสตกาล รวมถึงสถานที่ฝังศพของพระนางด้วย อย่างที่ทุกคนทราบกันครับว่าเมื่อกษัตริย์อียิปต์สิ้นพระชนม์ลง จะมีการทำมัมมี่และสร้างหลุมพระศพไว้ แต่จนถึงปัจจุบันเรายังไม่ทราบกันเลยว่าหลุมศพของคลีโอพัตราที่เจ็ดนั้นอยู่ตรงไหนกันแน่ ความหวังที่คนรุ่นใหม่หรือรุ่นปัจจุบันของเราจะไขปริศนาในข้อหลังนี้ ดูเหมือนจะมีการแสวงหามากขึ้นและมีแสงสว่างมากขึ้น เมื่อจู่ๆมีนักโบราณคดีค้นพบหลุมปริศนาที่ทอดยาวลงใต้ดิน ซึ่งเป็นสถานที่ใหม่ๆที่ยังไม่ถูกค้นพบ และเพิ่งเจอในปี สองพันยี่สิบสอง นักโบราณคดีชื่อแคสลีน มาร์ติเนส คือนักโบราณคดีที่พยายามขุดค้นพบหลุมศพของพระนางคลีโอพัตราที่เจ็ดมาโดยตลอด ในพื้นที่เมืองอเล็กซานเดรีย ประเทศอียิปต์มานานหลายปีแล้ว และล่าสุดในปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ เธอได้พบความก้าวหน้าในการตามหามากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าเธอและทีมงานได้ขุดค้นพบอุโมงค์ที่อยู่ใต้วิหารทาโพซิลิสแมกนาที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพีไอซิส อุโมงค์นี้มีความยาวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตรครับ โดยที่มันอยู่ลึกลงไปใต้ดินประมาณ สิบสาม เมตรเลยทีเดียว เรียกได้ว่าความลับของอุโมงค์นี้อีกไม่นานคนทั้งโลกจะได้รับรู้อย่างแน่นอนครับ คลีโอพัตรานะครับ เธอเป็นราชินีในตำนานของอียิปต์โบราณ เป็นอมตะมานับพันปีในฐานะหญิงสาวผู้งดงาม แต่ถึงแม้จะมีชื่อเสียงนะครับ แต่หลุมศพของคลีโอพัตราก็เป็นหนึ่งในความลับอันยิ่งใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบเลยครับ บางคนเชื่อว่าเธอถูกฝังอยู่ในอเล็กซานเดรียนะครับ ซึ่งเธอเกิดและปกครองโดยพระราชวังของเธอเอง เมืองที่ถูกทำลายโดยสึนามิในปีคริสตศักราช สามร้อยหกสิบห้า โดยคนอื่นๆเชื่อว่าสถานที่พำนับแห่งสุดท้ายของเธออาจอยู่ห่างไปประมาณ สามสิบ ไมล์ในวิหารโบราณของทาโพซิริสแมกนา ซึ่งสร้างโดยบรรพบุรุษของปโตเลมีในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ครับ ซึ่งเป็นที่ค้นพบอุโมงค์ใต้ดินที่เราคุยกันอยู่ณปัจจุบันนี้เอง คำถามที่น่าสนใจครับคุณผู้ฟัง เพราะเนื่องจากนักโบราณคดีคนนี้นะครับ เขาได้พยายามตามหาหลุมศพของพระนางคลีโอพัตราที่เจ็ดอยู่แล้วด้วย คำถามคือ ทำไมมาร์ติเนสถึงเชื่อว่าหลุมศพของคลีโอพัตราอยู่ที่นี่กันล่ะ มาร์ติเนสนะครับเขาพบความเชื่อมโยงอย่างระหว่างคลีโอพัตรานะครับในบริเวณวิหารแห่งนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นนะฮะเหรียญจำนวนมากนะครับที่สลักเป็นรูปใบหน้าของคลีโอพัตราและอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับซึ่งนำไปสู่สมมุติฐานว่าวิหารแห่งนี้ถูกใช้งานในช่วงเวลาที่คลีโอพัตรากำลังอยู่ในอำนาจนั่นเองครับ เช่นเดียวกันนะฮะความเชื่อในอดีตการของชาวอียิปต์โบราณที่ว่าคลีโอพัตรานี่คือกลับมาเกิดใหม่บนโลกมนุษย์ของเทพีไอซิสนะครับก็คือสมัยก่อนเนี่ย กษัตริย์หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยจะประดุจเหมือนเทพเจ้ากลับมาเกิดอย่างนี้ครับก็ทางอียิปต์โบราณเขาได้มีความเชื่อว่าคลีโอพัตรานะครับเขาเป็นเทพีไอซิสกลับมาเกิดจึงทำให้นักโบราณคดีมีความหวังอยู่ไม่น้อยเลยครับคุณผู้ฟังถ้าจะมีสุสานของคลีโอพัตราอยู่จริงๆมันก็น่าจะถูกฝังอยู่ในบริเวณแถวนี้นะฮะหรือใกล้ๆกับบริเวณนี้อย่างแน่นอนครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีที่ยังมีการค้นพบนะฮะปีที่แล้วครับเรามีการค้นพบมัมมี่ลิ้นทองคำครับที่บริเวณวิหารแห่งเดียวกันนี้ ในตอนนั้นนักโบราณคดีเขาวิเคราะห์ว่ามัมมี่เหล่านี้น่าจะมีชีวิตอยู่ในยุคราชวงศ์ทอเลมี ซึ่งอิทธิพลของกรีกโรมันได้เข้ามาอย่างอียิปต์เรียบร้อยแล้ว ตัดภาพมาที่ปัจจุบันครับ นักโบราณคดีมาร์ติเนสและทีมงานนะคะกำลังเดินหน้าภารกิจต่อไป ซึ่งเธอบอกว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับเพราะว่าเนื่องจากยังมีความท้าทายที่สำคัญอีกมากมายอยู่ไม่น้อยเลยเพราะเส้นทางนี้มันนำไปสู่ทางเดินใต้น้ำครับซึ่งมีคนคาดว่าเกิดจากแผ่นดินไหวในอดีตทำให้น้ำรั่วซึมเข้ามาได้จนถึงปัจจุบันณตอนนี้ยังมีการขุดพบมัมมี่ของบุคคลที่มีสถานะสูงสองร่างนะครับที่มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาของคลีโอพัตราที่ทาโพซิริสแมกนา ซึ่งการค้นพบนี้นะครับได้รับการอธิบายว่าเป็นการค้นพบที่น่าตื่นเต้นมากๆเพราะมันแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของสุสานที่เชื่อมโยงกับคลีโอพัตรานั่นเองครับ แม้ว่าห้องฝังศพนะครับจะไม่ถูกรบกวนมาเป็นเวลายาวนานกว่า สองพัน ปี มัมมี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ขาดการดูแลนะครับเนื่องจากว่าน้ำไหลซึมเข้ามาได้แต่หลักฐานสำคัญเผยให้เห็นว่าแต่เดิมแล้วเขาปิดทองทั้งตัวเลยนะครับอย่างสมบูรณ์เลยซึ่งเป็นความหรูหราที่มีให้เฉพาะผู้ที่เกิดจากสังคมชั้นสูงเท่านั้น นักโบราณคดีแนะนำว่าบุคคลทั้งสองเนี่ยอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับคลีโอพัตราก็เป็นได้นะครับอาจจะเป็นคนใกล้ชิดหรือเครือญาติที่มาจากชนชั้นสูงเหมือนกันซึ่งอาจจะต้องหาคำตอบกันต่อไปครับว่าจริงเท็จแค่ไหน ส่วนหนึ่งของอุโมงค์เนี่ยเขาจมน้ำไปซึ่งอาจเป็นผลจากแผ่นดินไหวหลายครั้งนะครับที่เกิดในขนาดภูมิภาคของอียิปต์เองนะฮะในช่วงปีคริสตศักราชสามร้อยยี่สิบเนี่ยถึง หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยมันก็มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อยนะฮะอาจจะมีน้ำรั่วซึมเข้าไปในอุโมงค์มากอยู่พอสมควร โดยนะครับเพิ่มเติมก็คือในช่วงการขุดค้นพบครั้งก่อนๆนะครับที่ไซต์นี้นะฮะนักโบราณคดีเขาได้ค้นพบวัตถุอื่นๆเพิ่มอีกด้วยนะครับอีกหลายชิ้นเลยรวมทั้งเหรียญที่มีชื่อและภาพของคลีโอพัตราอยู่ด้วยและอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับ พวกเขายังพบรูปปั้นแกะสลัก รูปปั้นของเทพีไอซิส มัมมี่ที่มีลิ้นทองคำสุสานที่เต็มไปด้วยมัมมี่สไตล์กรีกโรมันนะฮะซึ่งหลากหลายอย่างมากมายที่เขาค้นพบเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับคลีโอพัตราอยู่ไม่น้อยเลยดังนั้นแล้วนักโบราณคดีนะตอนนี้ก็คือเชื่อไปเกือบเกิน ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าหลุมพระศพของคลีโอพัตราต้องอยู่แถวนี้อย่างแน่นอนแต่เพียงแค่ว่าเรายังขุดค้นพบไม่เจอนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลุมศพของคลีโอพัตรานั้นอยู่ยงคงกระพันมาจนถึง สองพัน ปีเรียบร้อยแล้วในระยะเวลา สองพัน ปีนี้ถ้าเกิดว่าอุโมงค์นี้ยังไม่ถูกทำลายและยังเรายังค้นพบได้นะครับคุณผู้ฟังแปลว่าหลุมศพที่เก็บร่างมัมมี่ของคลีโอพัตราไว้เนี่ยก็คงจะต้องมีสถานะที่สมบูรณ์อยู่แต่เพียงแค่ว่าเรายังหาไม่เจอนั่นเองครับว่าอยู่ที่ไหนของตำแหน่งในพื้นที่ของอียิปต์นะฮะซึ่งก็ต้องหาต่อไปครับและถ้าเกิดว่านักโบราณคดีเขาหาเจอเมื่อไหร่เนี่ยแน่นอนครับว่าเป็ดไม่พลาดที่จะนำมานำเสนอให้ทุกคนได้ชมกันแน่นอนนะฮะเพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับความตื่นเต้นของการค้นพบอารยธรรมโบราณและก็หลุมพระศพของคลีโอพัตราด้วยเพราะว่าเนื่องจากเป็ดก็รอติดตามข่าวนี้มาค่อนข้างประชันชิดเพราะเนื่องจากเป็ดเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แล้วก็อารยธรรมอียิปต์โบราณเนี่ยเป็ดค่อนข้างชอบเป็นพิเศษ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับชอบเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณหรือเปล่าหรือว่าชอบอารยธรรมอะไรนะฮะคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้หรือว่าอยากฝากเป็ดนะฮะไปทำการบ้านเกี่ยวกับอารยธรรมเรื่องไหนนะครับเพื่อจะมาเล่าให้ทุกคนฟังก็คอมเมนต์ด้านล่างบอกเป็ดได้นะครับเดี๋ยวเป็ดจะไปเก็บข้อมูลมาแล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับการขุดค้นพบนะครับแล้วก็การเชื่อมโยงเกี่ยวกับคลีโอพัตราที่เจ็ดนะฮะซึ่งใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ